ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอ้าเคลียร์ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยจบแล้ว
เคลียร์ก่อนเคลียร์กันให้จบอย่าไปทะเลาะกันที่บ้าน
เราเคลียร์ของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ
อ่า
ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
ก็ไม่เคยมีปัญหาไงนะให้เคลียร์กันสองคนเนี่ย
โอเค
เอากลับเลยเหรอ
อ้าวที่เมื่อกี้บอกอยากให้กลับ
กลับก็ได้
กลับไงเนี่ยกลับเองนะ
กลับด้วยคน
โอ้
เราจะเข้าบ้านได้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นห่วงเขาอีกเป็นห่วงเขาอีก
ไปถึงใคร